For Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ เดียวดายที่เด็ดเดี่ยวของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ประสาทสุวรรณแปลและเรียบเรียง เรื่องฉันจะไม่กลัว เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเผชิญหน้ากับฆาตกรใจโหดที่เข้ามาในบ้านของเธอ จับสามี ลูกสาว และตัวเธอมัดไว้ ในอันตรายของชีวิตนี้ เธอเขียนไว้ว่า ระหว่างที่ขับรถกลับบ้านหลังจากซื้อข้าวของในบ่ายวันหนึ่ง เพื่อเตรียมฉลองวันศุกร์ประเสริฐที่กำลังจะมาถึง เธอก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถยนต์ประกาศด้วยซุ้มเสียงออกจะเป็นทางการและเอาจริงเอาจังว่าตำรวจกำลังติดตามผู้ร้ายคนสำคัญที่กำลังหลบหนีคนหนึ่ง เขาได้ข่มขืนนักศึกษาที่บ้านของเธอที่ซานหลุยส์ เมื่อวานผู้ต้องหาคนนี้หนีออกมาจากเรือนจำที่แคลิฟอร์เนีย ตำรวจขอเตือนให้ผู้ที่อยู่ในละแวกนั้นระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะเหตุว่าคาร์ล เทอร์เนอร์ ผู้ต้องหารายนี้มีความโหดร้ายและอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เธอรู้สึกเย็นสันหลังวาบ เพราะไม่กี่วันมานี้ เธอได้เห็นรูปของคาร์ล เทอร์เนอร์บนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่น และนั่นบางทีอาจเป็นเหตุให้โรเจอร์สามีของเธอตัดสินใจอย่างปุบปับที่จะเก็บข้าวของเพื่อมุ่งหน้าไปยังบิ๊กเซอร์ซึ่งอยู่บริเวณแถบชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย เพื่อพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ตั้งแต่ลูกๆของเธอโตขึ้น พวกเธอมักจะมีการตัดสินใจอย่างกระทันหันอย่างนี้เสมอ เพียงแต่ว่าครั้งนี้พวกเธอต้องออกจากบ้านและไปโบสถ์ในเช้าวันอีสเตอร์ให้ทันเท่านั้น ขณะที่เธอเลี้ยวรถจะเข้าบ้าน ซึ่งเป็นทางตันก็เห็นเพื่อนบ้านของเธอเงียบเชียบ ไม่มีใครเปิดประตูหรือว่าทักทายกันเลย ทุกคนปิดประตูและเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน เธอสังเกตเห็นว่ารถของโรเจอร์จอดอยู่ในโรงรถแล้ว เธอคิดอยู่ในใจว่าโรเจอร์กลับมาถึงบ้านก็ดีแล้ว และนึกต่อไปอีกว่าสักชั่วโมง พวกเธอก็คงได้ออกเดินทาง เก็บข้าวของอยู่ที่ท้ายรถออกมากองไว้ พยายามอุ้มหรือหอบหรือหิ้วไปในคราวเดียวกัน แต่ก็น่าแปลกใจว่าทำไมเหลียวเข้าไปในห้องรับแขกก็เห็นม่านที่ประตูและหน้าต่างถูกปล่อยยาวลงมาปิดสนิทหมด วันนี้โรเจอร์ประหลาดดีแฮะ หรือว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะออกจากบ้าน เธอเดาและต้องประหลาดใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเข้าไปในบ้านและเห็นเขานั่งอยู่มืดถัดจากเข้าไปมีชายหนุ่มคนหนึ่งท่าทางดูสกปรกไว้หนวดเครารุงรัง ผมกระเซิง และหน้าตาก็ดูคุ้นๆ ในมือของชายคนนั้นมีมีด ความจริงก็มีดทำครัวนั่นแหละ เธอรู้โดยทันทีว่าคนคนนั้นคือคาร์ล เทอร์เนอร์ ผู้ร้ายซึ่งเธอได้ยินชื่อเขาทางวิทยุเมื่อไม่กี่นาทีมาแล้ว แมรี่ สุภาพบุรุษผู้นี้มาจากเรือนจำ เขาต้องการเงินกับรถเรา ก็เอาเงินให้เขาสิ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เธอพูดพลางวางสิ่งของบนโต๊ะ
คุณรู้หรือเปล่า ว่าผมเป็นใคร
เขาถามทันที คาร์ล เทอร์เนอร์ เธอตอบไปอย่างหวาดกลัว
ก็ใช่ อย่างนั้นก็ดีแล้ว คุณก็ไม่ควรทำซุ้มเสียงให้ดังไปนะ และอย่าได้กรีดร้องทีเดียว
เธอรีบตอบไปว่า ฉันไม่ทำหรอก ฉันจะทำอย่างนั้นทำไม ฉันไม่ทำหรอก เขาลุกขึ้นและพูดว่า
อย่างนั้นก็ดีแล้ว ไปเอาเงินมาให้ผม
เธอควานหาเงินในกระเป๋า และโรเจอร์ก็ทำบ้าง เมื่อเธอสองคนนำเงินมากองไว้บนโต๊ะให้เขาแล้ว เขาก็แสดงความไม่พอใจ
อะไรกัน มีแค่นี้เหรอ
เพียงแต่คุณขยับนิดเดียว ผมจะตัดนิ้วคุณทิ้งเสีย เขาขู่ อันที่จริงทั้งสองคนก็ไม่พยายามจะต่อสู้หรือขัดขืนอะไรเลย เธอเองก็ได้แต่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นพรมสีเขียวของห้อง ใจของเธอก็นึกถึงพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ที่ว่า พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เธอจดจำข้อความในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นเด็ก เรียนชั้นเรียนรวีวรศึกษา เพราะในชีวิตของเธอตอนนั้นสิ่งที่เธอกลัวมากก็คือเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบและหมาตัวโตๆ อีกภาพหนึ่งที่เป็นจินตนาการที่เธอได้มาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือภาพที่พระเจ้ายื่นพระหัตถ์มาโอบอุ้มเธอไว้ ป้องกันไม่ให้เธอได้รับอันตรายไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไหน คาร์ลเข้าไปในครัวเพื่อใช้โทรศัพท์ แล้วเขาก็เริ่มโทรศัพท์ทางไกล เขาพยายามที่จะให้ใครคนหนึ่งมารับเขา
คืนนี้
เขาพยายามย้ำอยู่หลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครต้องการให้ความช่วยเหลือแก่เขาเลย ในระหว่างที่เขาโทรศัพท์ทางไกลอยู่นั้น เขาเปิดวิทยุและโทรทัศน์ไว้เพื่อฟังข่าว มีข่าวออกมาเป็นระยะว่าตำรวจได้เพิ่มการค้นหาอย่างหนักในระแวกบ้านของเธอ และตำรวจขอร้องให้ผู้ที่เห็นร่องรอยของคนร้ายแจ้งข่าวให้ศูนย์ปฏิบัติการทราบด้วย เธอได้ยินเสียงจุดไม้ขีด เล่นเขาสูบบุหรี่ชนิดมวนต่อมวน อาการที่เดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้องครัวของเธอทำให้เธอรู้ว่าเขามีความเครียดสูง ในที่สุดเขาก็มาที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้งหนึ่ง และพูดจาหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเขาฟุ้งซ่านและควบคุมสติของเขาไม่ได้ เขาพูดทุกสิ่งที่เขาคิด เขาบอกเธอเกี่ยวกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เขาเป็นหัวหน้าอยู่ และบอกให้เธอรู้ว่าชื่อเล่นของเขาคือไอ้จิ้งจก เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยกินจิ้งจกเป็นๆ ดูแผลนี่สิ มันเป็นแผลเป็นสีเข้มยาว พาดอยู่ที่หน้าท้องของเขา มันเป็นแผลที่แม่เลี้ยงของผม กรีดมันออกมาจนเปิดอ้า ในขณะที่เขาพูดวกวนเกี่ยวกับภรรยาของเขา เธอก็ได้ยินเสียงลูกบิดประตูหน้า คาร์ลรีบคว้ามีดมาถือไว้ เธอรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา และคิดว่าอาจจะเป็นลูกสาวของเธอ ที่อยู่หอพักมหาวิทยาลัยไม่ไกลจากบ้านเท่าใดนัก ซึ่งมักจะแวะเวียนมาอย่างนี้เสมอ สงสัยจะเป็นลูกสาวของเรา เธอบอกกับคาร์ล และอธิษฐานขออย่าให้เป็นอย่างนั้น พอดีประตูเปิดออก และเชอรี่ลูกสาวของเธอก็เดินเข้ามาจริงๆ
อย่าตะโกน อย่าส่งเสียง อย่าวิ่งเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้น ฉันจะฆ่าพวกเขาเสีย
คาร์ลตะโกนบอก ไม่เป็นไรเชอรี่ พ่อกับแม่ปลอดภัย ไม่เป็นไร เธอรีบบอกลูกสาวของเธอ ลูกสาวของเธอนิ่งอึ้งไป
นี่แม่หนูน้อย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ฉันเอาจริงๆด้วย
คาร์ลพูด จากนั้นก็คว้าเอาตัวเชอรี่ไปผูกติดไว้กับเก้าอี้ เดินไปเดินมา พร้อมทั้งแกว่งมีดเล่มใหญ่นั้นไว้ในมือ
ผมไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รังเกียจอะไรหรอกนะ ที่จะฆ่าพวกคุณ เพราะว่ายังไงยังไง ผมก็เป็นคนที่ถูกจับตายอยู่แล้ว ผมไม่เคยคิดจะให้เขาจับผม ในขณะที่ผมมีชีวิตอยู่ และไม่มีทางที่ผมจะยอมกลับเข้าไปอยู่ในคุกนั่นเป็นอันขาด
ในที่สุดความมืดก็เข้าครอบคลุม มันช่างเป็นคืนที่ยาวนานที่สุด ทั้งๆที่มีโทรศัพท์เรียกเข้ามาหลายหน เขาก็คุยกันหลายครั้ง แต่เขาไม่สามารถวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปได้ เขาระบายอารมณ์ด้วยการเล่าเรื่องแก๊งและพรรคพวกของเขาให้พวกเธอฟังเป็นการข่มพวกเธอไปในตัว
พรุ่งนี้ประมาณ7 โมงฉันจะไปละ ฉันจะไปร่วมแก๊งกับพวกฉันเอง
เขาคุยเคือง ในที่สุดเขาก็ย้ายพวกเธอไปมัดติดกับเตียง โดยแยกกันคนละห้อง ส่วนตัวเขาก็เดินไปเดินมา แสดงท่าครุ่นคิดจากห้องนั้นไปห้องนี้ จากห้องนี้ไปห้องนั้น บางทีก็กลับมาขู่พวกเธออีก บางทีก็ไปตะคอกเอาบ้าง เธอได้ยินเสียงของเขาในห้องที่เขามัดเชอรี่ ได้ยินเสียงเขาพูดว่า
ฉันเป็นนักข่มขืนกระทำชำเรา เธอรู้ไหม เธอรู้หรือเปล่าว่าการข่มขืนกระทำชำเราเป็นยังไง
เธอกัดฟันเรียกพลังอยู่ในใจ เธอจินตนาการเห็นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่เปลี่ยนไปด้วยความรักของพระเจ้า ผู้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองเชอรี่อยู่ ฉันกำลังอธิษฐานเพื่อคุณ เชอรี่ตอบเขา เสียงนั้นเงียบไปนาน สักครู่ ก็ได้ยินเสียงระเบิดออกมาราวกับฟ้าผ่า
อธิษฐานเหรอ พวกคุณทำอะไรบ้าๆ มัวแต่อธิษฐานอยู่ได้ คุณคิดหรือว่าคำอธิษฐานจะช่วยอะไรได้ พวกคุณนี่มันไม่เหมือนคนปกติเอาเลย
เธอคาดคะเนเวลาเอาจากที่การที่เขาเดินออกจากห้องนั้นไปห้องนี้ และจะกลับมาตะคอกขู่อีกทีหนึ่ง เวลานี้ร่างกายของเธอปวดร้าว แต่เธอก็พยายามต่อสู้อดทน เพื่อไม่ให้เกิดความกลัว เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีวันยอมให้ความกลัวเข้ามาครอบคลุมตัวเธอได้ เธอจะต้องอดทน ถึงแค่7 โมงเท่านั้น เธอบอกตัวเอง หลังจากนาฬิกาตี 5ครั้งในตอนเช้านั้นเพียงเล็กน้อย คลาวก็เข้ามาในห้องที่เธออยู่ แล้วเขาก็พูดว่า
ผมมีข่าวดีบางประการจะบอกคุณ เมื่อวานนี้ ผมบอกคุณว่าผมจะไปตอน7 โมง แต่ผมหมายถึง7 โมงคืนนี้ต่างหาก
ว่าแล้วเขาก็หัวเราะลั่น แล้วก็ออกไปจากห้อง ไม่รู้ว่าเธอจะอดทนได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกกี่ชั่วโมง เธอพยายามขยิบตามองไปเพื่อไม่ให้หลับ แต่ปรากฏว่าหยดน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอจนได้ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอมอบทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ ให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ ข้าพระองค์ทนไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่นาทีเดียว นี่นับเป็นครั้งแรกตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเธอ ที่เธอยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง และยอมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระเจ้า ข้อความในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ก็ได้แวบเข้ามาในความคิดของเธออีกครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเธอ เธอพูดประโยคนี้ซ้ำอยู่ในใจหลายหน และรู้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์ได้มาปกป้องคุ้มครองให้เธอพ้นจากความกลัว เธอมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจยิ่งขึ้น และมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย ทั้งๆที่จริงแล้ว เธอยังถูกมัดติดอยู่กับเตียง เธอพยายามขยับตัวเพื่อให้รู้สึกสบายขึ้นอีกนิด และเหลือบไปเห็นแสงสีทองที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอรู้สึกง่วงนอนเต็มที เวลา7 โมงตรงที่เสียงกริ่งโทรศัพท์ ซึ่งดังขึ้นอีกห้องนึงได้ปลุกเธอให้ตื่นขึ้น ได้ยินเสียงของโรเจอร์ กล่าวคำอวยพรเนื่องในวันอีสเตอร์กับพ่อแม่ของเขา นั่นแสดงว่าเขาได้เอาถุงเท้าที่อุดปากโรเจอร์ออก โรเจอร์พูดโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงที่เป็นปกติ ในที่สุดก็บอกลากัน จากนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นคือ เขาได้แก้มัดเธอและเชอรี่ คราวนี้เขาดูผิดตาไปจากตอนแรก กล่าวคือเขาอาบน้ำแต่งตัวใหม่ด้วยเสื้อผ้าของโรเจอร์ ดูสะอาดสะอ้าน แล้วเขาพูดขึ้นว่า
ผมทำอาหารเช้าไว้แล้ว
ว่าแล้วเขาก็ผลักเธอกับเชอรี่เข้าไปในห้องครัว บนโต๊ะเห็นอาหาร3ชุดวางรออยู่ มีน้ำผลไม้กาแฟขนมปังปิ้ง และอาหารสำเร็จรูป ขณะที่พวกเธอนั่งลง จะรับประทานอาหารมื้อเช้าที่เขาเตรียมให้นั้น เขาก็พูดว่า
คุณคงไม่ยอมอภัยผมหรอก สิ่งที่ผมได้ทำกับพวกคุณเมื่อคืนนี้
เขาพูดเหมือนกับบ่น และก้มมองดูชามอาหารของเขา มันไม่ใช่พวกเราหรอกที่ให้อภัยแก่คุณ คาร์ล ผู้ที่ให้อภัยกับคุณ ก็คือพระเจ้าเท่านั้น เธอพูด ซึ่งเธอเองก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันที่กล้าพูดออกไปเช่นนั้น พระองค์จะทรงให้อภัยแก่คุณ ถ้าคุณเพียงแต่ทูลขอต่อพระองค์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันศุกร์ประเสริฐ ซึ่งเป็นวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อพวกเรา ทุกคนที่ทำบาปหรือทำผิด ดังนั้นความบาปผิดทุกอย่างจะได้รับการอภัย พระองค์ทรงอภัยให้คุณ และยังทรงให้โอกาสคุณ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย เขาจ้องมองดูเธอราวกับว่าเธอเป็นคนบ้า เป็นสัตว์ประหลาด พลางพูดว่า
คุณถ้าจะพูดเล่นกระมัง
แต่หลังจากที่พวกเธอกินอาหารเช้าเสร็จ เขาก็ไม่ได้มัดพวกเธออย่างที่เคยทำ และเขายังอนุญาตให้เธอนำถาดอาหารไปส่งให้โรเจอร์ถึงในห้องนอนด้วย โรเจอร์ยังถูกมัดอยู่ในห้อง และเชอรี่กับเธอก็เดินไปเดินมา แต่ว่าคาร์ลยังเตือนเสมอว่าไม่ให้ส่งเสียง ไม่ให้พยายามจะหนีหรือทำอะไรที่เป็นปรปักษ์ต่อเขา มิฉะนั้นเขาจะฆ่าโรเจอร์เสีย เขาขู่ไว้ตลอดเวลา ประมาณสักตอนบ่ายๆ ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าเพื่อนของเขาจะมารับเขาไป แต่ไม่เห็นมีใครมารับเขาออกไปสักที แล้วก็ไม่มีแก๊งของเขาโทรศัพท์มาหาเพื่อแสดงความช่วยเหลือ จนกระทั่งความมืดเข้าครอบคลุมอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะให้เราขับรถไปส่งเขา ระยะทางจากบ้านไปก็ประมาณ 200 ไมล์ แต่ก็สัญญาว่าในระหว่างทางจะไม่ทำอันตรายอะไรพวกเธอเลย และเธอต้องให้สัญญาเหมือนกันว่า เธอจะไม่ส่งสัญญาณหรือทำอะไรให้เจ้าหน้าที่ในระหว่างทาง หรือหลังจากที่เธอปล่อยเขาไปแล้ว จะต้องทิ้งเวลาให้ผ่านไปหลายชั่วโมงก่อนถึงจะบอกตำรวจ เขายังขู่ว่า
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามสัญญา สมาชิกแก๊งของผมจะกลับมาและทำอะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ
เป็นเสียงขู่ที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจัง เมื่อเชอรี่กับเธอนำอาหารเย็น ซึ่งประกอบไปด้วยผัดมักกะโรนีและสลัดมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร เขาก็อนุญาตให้โรเจอร์ร่วมกินอาหารกับพวกเธอด้วย ทั้งสี่คนก็ล้อมวงนั่งกินที่ครัวนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจได้เกิดขึ้นอีกก็คือ คาร์ลลุกขึ้นมาพูดก่อนที่พวกเธอจะกินอาหารว่า
ก่อนที่เราจะกินอาหารมื้อเย็นนี้ ผมใคร่จะนำอธิษฐานสักหน่อย
เขาพูดเสียงสั่นรัว แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่
พระองค์เจ้าค่ะ ถ้ามีใครสักคนที่ต้องการพระองค์ คนคนนั้นก็คือข้าพระองค์ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมได้ทำแต่สิ่งที่ชั่วร้าย ไม่ทราบว่าพระองค์จะพอให้อภัยผมได้ไหม
เขาหยุดไประยะหนึ่ง และลงท้ายว่า
ขอบคุณพระองค์มาก ที่นำผมมาบ้านนี้ พบกับคนเหล่านี้ อาเมน
อีกประมาณ2 ชั่วโมงต่อมา ทุกคนต่างพากันค่อยๆขึ้นรถ และเวลานั้นก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ถนนก็ว่างเปล่า เต็มไปด้วยความมืด
ไม่มีใครเคยประพฤติกับผม เหมือนอย่างที่พวกคุณทำ ขอบคุณมาก ผมจะไม่ลืมมันเลย
เขาพูด แล้วก็เดินลงจากรถไป ในระหว่างที่ขับรถไป พวกเธอก็ไม่พูดอะไรเลย เพราะต่างคนต่างเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน ขากลับก็เหมือนกัน พวกเธอกลับบ้านประมาณตี 4ต่างคนต่างสลบสลายและหลับสนิท จนกระทั่งตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หลับไปประมาณ3ชั่วโมง และไปโบสถ์โดยไม่ติดต่อกับใครผู้ใดเลย เธอมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความภาคภูมิใจ ที่เธอควรจะเก็บเรื่องนี้ไว้สัก 2-3 ชั่วโมง เพราะว่าพวกเธอได้ให้สัญญากับคนคนหนึ่งว่าจะทำอย่างนั้น ในขณะเดียวกัน พวกเธอก็มีความประสงค์จะไปโบสถ์ในเช้าวันอีสเตอร์นั้น เพื่อขอบคุณพระเจ้าที่ให้ความรักแก่พวกเธอ จนเธอเกิดความเชื่อความศรัทธาในพระองค์ และพระองค์ยังประทานโอกาสและความหวัง รวมทั้งชีวิตใหม่สำหรับคาร์ล เทอร์เนอร์ด้วย ไม่นานต่อมาเมื่อเธอคิดว่าเธอได้ปฏิบัติตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับคาร์ลจนครบแล้ว เธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ตำรวจฟัง ตำรวจได้แต่ส่ายหน้าและบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ทำอันตรายใครเลย ไม่มีใครเลยที่หลุดพ้นจากพฤติกรรมอันโหดร้ายของคนคนนี้ไปได้ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดที่เขาอยู่กับพวกคุณอย่างสงบ และไม่ทำร้ายหรือทำอันตรายกับพวกคุณเลย ตำรวจพูด เธอพยักหน้ารับรู้ และคิดว่าน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาสงบ และไม่ทำร้ายใคร กระนั้นก็ตาม เขาก็ได้เคยพาพวกเธอเข้าไปยังร่มเงาของความตาย แล้วเขาก็ได้ปล่อยให้หลุดออกมา ตั้งแต่เล็กแล้วที่เธอได้เรียนรู้ที่จะเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเธอ เธอได้แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม และได้เลี้ยงดูเชอรี่ลูกของเธอให้มีความเชื่อในพระเจ้าเช่นกัน ครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างมั่นคง ดังนั้นไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนแม้กระทั่งในหุบเหวแห่งชีวิตใต้เงาแห่งความตาย พระองค์สถิตอยู่กับเธอและยื่นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์มาปกป้องคุ้มครองเธอ ไม่ให้เธอเกิดความกลัวเป็นอันขาด และเธอพูดกับตัวเธอว่า ฉันจะไม่กลัว คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า พระองค์ทรงปกป้องลูกของพระองค์เสมอ เหมือนดังที่พระคัมภีร์เขียนว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพระเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศ และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ